สวัสดีจ้าลุงทำอะไรอยู่
ครับ สารอีจู
อีจูนี่ใช้ทำอะไรจ้า
อีจูใส่ปลาไหลดักปลาไหล
ดักปลาไหลลุงทำขายนี่
ทำขาย
ขายยังไงล่ะลุง อันเท่าไหร
140ลูกละ140 บาท
ลูก140
ลูกละ140 บาท
ทำมาจากอะไรลุงสารมาจากอะไรเนี่ย
จากไม้ไผ่
ไม้ไผ่เนาะอันนี้ลุงทำไว้ประมาณกี่ลูกแล้วลุง
ไม่ 30 กว่าแล้ว
30 กว่าแล้วขายลูกละ
140
140 บาทจ้าใครสนใจอีจู้ดักปลาไหลของลุงนะ ก็ติดต่อซื้อผ่านพี่แจ่มได้นะคะ ลุงแกทำงานเนี่ยดูงานฝีมือแกเนียบมากเลย ค่ะสนใจก็มาได้นะคะแกถักไว้ประมาณที่เสร็จแล้วก็ประมาณ30ลูก ค่ะแล้วแกก็ยังทำอยู่เรื่อยๆนะเป็นงานฝีมือของแกเองล้วนๆเลย เป็นฝีมือชาวบ้านเลยเนี่ยชาวบ้านแก ลุงนะนี่แกมีอาชีพก็คือ ทำ
สารจูสารใจ
สวนมั่งสารอีจู้สารไซ ค่ะยังไงก็สนใจก็ราคาลูกละ140นะคะงานมือของแกเนี่ยทำกับมือเลยเนี่ย ค่ะพี่แจ่มช่วยประชาสัมพันธ์นะคะถ้ายังไงสนใจอีจู้สารมือดักปลาไหลก็ติดต่อพี่แจ่มได้นะคะติดต่อพี่แจ่มได้เลยนะงานฝีมือคนไทยฝีมือชาวบ้านแท้ๆเลยเนี่ยค่ะยังไงก็ติดต่อพี่แจ่มกลับมาได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ